ก็วันนี้นะครับพี่เกดก็มาอยู่ในห้องปูเป้ก็จะมาดูกันละกันว่าในห้องเนี่ย มีสมบัติพัสถานอะไรบ้างเก็บซ่อนเอาไว้ตรงไหนบ้างนะครับก็ ห้องก็จะเป็นห้องเล็กๆน่ารักอยู่มาตั้งแต่ตอนประถมแล้ว อืมก็ไม่มีอะไรมากเริ่มจากตรงโต๊ะทำงานก่อนเลยไหม โต๊ะทำงานก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งในตัวนะครับ แล้วก็เป็น built-in ทั้งหมดเลย ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นของที่แยกเก็บเอาไว้ตามแบรนด์ อะไรต่างก็จะเป็นของ item ชิ้นเล็กๆกันนะครับอย่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก เอ เอส เค ทู ข้างล่างจะเป็น Clinique อันนี้ก็จะเป็น Clinique อันนี้ก็จะเป็นตระกูลของ Kanebo ทั้งหมดนะครับอันนี้จะเป็นลายแพงหน่อย เป็นพวก La Prairie Chanel ข้างในก็จะมีพวก La Mer เก็บอยู่ในนี้ ประมาณนี้นะครับอืมซูบิมงซูบิมา ชั้นนี้หายไปนี่แบบว่าเกือบแสนได้ไหมเนี่ย <laughs> เฉพาะชั้นนี้ชั้นเดียวนะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น Body Shop ทั้งหมดนะครับ Avon เอยแล้วก็แบบเล็กๆส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของที่ใช้บ่อยๆจะอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดเลย อืม ส่วนถ้าเกิดขออนุญาต อันนี้จะเป็นกล่องที่เก็บเมคอัพ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อืม แล้วก็อันนี้จะเป็นกันแดดเอาไว้หยิบติดมือได้ง่ายๆหน่อย
อืม
แต่นี้จะเป็นกล่องสำหรับเก็บเครือ L'Oreal ทั้งหมด ส่วนใหญ่จะอยู่ในนี้ก็จะเป็นพวก Kiehl's Biotherm Shu Uemura แล้วก็ลังโคม อืม นี่ก็จะเป็นของที่ใช้เดือนที่แล้วนะครับว่าก็จะเป็นอิปซาทั้งหมดเลยเกือบจะหมดทุกอันละเดี๋ยวอยู่แค่นิดๆหน่อยๆแบบว่า แล้วก็ ตรงนี้มั้ย อันนี้จะเป็นโทเล่เอาไว้เก็บของเหมือนกัน ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของพวก Hair and Body นะครับชิ้นใหญ่ๆก็จะเก็บอยู่ตรงนี้ มีถ้าตอนนี้จะเป็นชั้นที่วาง Origin มีแอบแซมแลบซีรีส์มานิดหน่อย แล้วก็ ไม่มีอะไรมากข้างล่างก็จะเป็นพวก อันนี้จะเป็น
เฮ้ยนี่มันครบเลยนี่
ใช่ก็จะมีเป็นลายเลยนะ อันนี้จะเป็นลาย celebrate มันจะมี celebrate life celebrate you celebrate love แล้วก็ celebrate dream ก็คือแบบว่า
อืม
love your dream love your life อะไรประมาณเนี้ยก็คือ เขาจะขายมาเป็นแพ็คสิบแปดเหรียญ แล้วก็สั่งมามันไม่ได้เข้าเมืองไทยอะนะอืม เราก็ไม่รู้จะสั่งมาทำไมแต่เห็นแล้วอยากได้ก็สั่งมา สั่งมาก็ไม่ได้ใช้หรอก แล้วก็แชมพูเอยอะไรเอยนี่จะเป็นของจากญี่ปุ่นอยู่ข้างล่าง ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน มันจะไม่
จริงๆมันก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ไม่ได้ใช้นะ
อืมอันนี้ก็จะเป็น เก็บพวก อันนี้จะเป็น Fixing Express แล้วก็พวกสารเคมี อันนี้จะเป็นพวกที่เอาไว้ผสมเครื่องสำอางเองอะไรเงี้ย แต่เมื่อก่อนคือนั่งเล่นแต่เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยได้เล่นแล้วแบบเป็นพวก raw material แบบพวกผง ascorbic acid พวกผงอะไรพวกเนี้ย จะเป็นประมาณนี้ ก็เมื่อก่อนเวลาว่างเยอะไงนั่งเล่นปัจจุบันไม่ว่าง แต่มันพวกนี้มันเก็บได้หลายปีถ้าเกิดเก็บแบบในที่แห้งหน่อยก็เลยเออถ้าเกิดว่างๆก็คงจะเอามานั่งผสมเล่นเหมือนเดิม มาเก็บไป อันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บน้ำหอม อันนี้จะเป็นที่ใส่สำลี ที่ใช้บ่อยๆก็จะมีของมูจิเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่า น้ำหอม เดี๋ยวจะ ประมาณนี้ อีกตัวหนึ่งอันนี้จะไว้เก็บโจแล้วก็ ดี เค เอ็น วาย บางส่วนมี Chanel อันนี้หอมมาก love love อืมประมาณนี้ เนี่ยจะเป็นอีกตู้หนึ่ง นี่ก็น้ำหอมโอ้ยอันนี้ชอบที่สุดในจักรวาลแล้ว Acqua di Gioia หอมเลิศมาก อันนี้ก็หอม ของเจโล เป็นตู้หนึ่ง ลองแหวง อันนี้ก็ ดี เค เอ็น วาย กลิ่น Cherry Blossom หอมอีกเหมือนกัน ตู้นี้ก็จะไม่มีอะไรมากจะเป็น อันนี้ของต้องห้ามนะครับ ของต้องห้ามของต้องห้ามอย่าอย่า นี่ก็ไม่มีอะไรกล่องคิวส์อันนี้เอาไว้มันสวยดีก็เลยเก็บเอาไว้นี่ก็จะเป็นน้ำหอมอีกเหมือนกัน Ralph Lauren Romance นี่ก็หอม Eucerin นี่อะไรวะเนี่ยลืม อ๋อก็จะเป็น ตอนนั้นไปงานเปิดตัวก็ได้มา มีอะไรก็ไม่รู้เนาะเต็มไปหมดเลย เอ้ย อันนี้ก็เป็นคิวเพซื้อมา ว่าจะเอามารีวิวแต่ก็ ไม่ได้รีวิวสักทีเป็นลายที่ไม่มีน้ำหอมของเขาอะนะครับแปลกมากๆคือเป็นลาย anti aging แต่ไม่มีน้ำหอม แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วละมั้ง คิว เป็นพวก limited edition ไม่มีวางขายแล้วเลยไม่กล้าใช้
อืม
แต่เก็บไว้ก็เน่า ก็อย่าคิดว่าสักวันคงต้องใช้อยู่ดี ต่อไปก็จะเป็น เป็นหลุมดำของเรา มันจะอยู่ใต้เตียงละ นี่อะไรวะนี่ มันก็จะเป็นพวก ลิปบาล์มสั่งมากะเอามาแจกอันนี้ก็ลิปบาล์มอีกเหมือนกัน ของ แล้วก็เบิร์ดบี กะเอามาแจกเลยนะเขาไม่ได้แจกลืม อันนี้ที่คุณไก่เพิ่งให้มาเดี๋ยวว่าจะเอาไปใช้ อีกถุงหนึ่ง อันนี้ Oriental Princess ลาย Lumino Expert ซื้อมา กะเก็บข้อมูลก็อยู่ในนี้ทั้งหมด ใบเสร็จนะครับซื้อมาจริงๆนะครับ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นพวกกิฟต์ของของสะสมของคิวเก็บเอาไว้บอกว่าพวก Limited Edition ทั้งหลายแหละ เข็มกัดอะไรพวกเนี้ย จะเป็นของสะสมของคิว อยู่ในถุงนี้ ทำไมเริ่มเยอะ อันนี้ก็จะเป็นถุงเก็บโอเลนะครับ ก็จะเป็นโอเลเมนส์บ้างจากเมืองนอกบ้างอะไรพวกเนี้ย นิดนึง อะไรวะเนี่ย
ไม่ต้องรื้อละเป้พี่ พี่ว่าคนเขาคงรู้แล้วล่ะว่ามันเยอะมากจริงๆ
อันนี้จะเป็นอิปซ่าทั้งหมดนะครับ คือเต็มถุง เยอะ อันนี้จะเป็น แบ่งตามแบรนด์อันนี้จะเป็น Neutrogena มี Origin นะครับผมอันนี้จะเป็นลายที่เคยได้มาทดลอง ทำ Product Testing ใช้ได้ทีเดียวนะแต่ราคาไม่รู้เท่าไหร่ แล้วก็ Hada Labo จะอยู่ตรงนี้อันนี้จะเป็นของพวก เครือแมนดอมนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลองอีกเหมือนกัน มาเป็นถุง อันนี้ก็ จะ
อันนี้ก็คือสมบัติคนบ้านะคะ คือคนเราเนี่ยมันจะต้องบ้ากันขนาดอ่ะดับเลย มันจะต้องบ้ากันขนาดที่จะต้องซื้อครีมอาบน้ำทุกกลิ่นทุกสี เลย
เนาะ
ขนาดนั้นเลยนะพร้อมๆกัน
ก็สวยดีไม่ใช่เหรอเห็นป่ะแค่นี้คือจริงๆอ่ะเอาไปไว้ในห้องน้ำแล้วเอาจัดเรียบร้อยแล้วโดนแม่ด่า เลยต้องเอามาเก็บ บอกว่าบอกเกะกะอะไรอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่เข้าใจสุนทรียภาพของเราเลยอะไรก็ไม่รู้ โกรธ นะแต่ก็แบบห้องน้ำเขาเดี๋ยวไปเราเรามีบ้านของเราเองก่อนเดี๋ยวจะจัดให้เต็มที่เลย ก็เนี่ยแหละครับก็เป็นพวกอาบน้ำ hair and body ทั้งหมดเลยก็มีคิวอันนี้จะเป็นพวก กลิ่นแกฟุตเนาะ ไม่ limited ไงก็เลยอยู่ในนี้แทนถ้า limited จะอยู่ในกล่องเหล็กมีการแบ่งชนชั้น
อืม
ก็อันนี้เป็นตระกูล Sunflower สำหรับผมทำสีของเขาคงไม่ได้ใช้แล้วอะเพราะตัดผมสั้นแล้ว เก็บ แล้วก็ มี
<laughs> วิชารอดอได้ใช้ก็วันนี้นี่เอง
อันนี้ ก็ สารพัดแบรนด์อันนั้นก็จะแยกตามแบรนด์เหมือนกันอันนี้จะเป็น เออไม่ได้แยกนี่หว่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อันนี้บูตี้พาเลอร์
เออแล้วมีพอลล่าอยู่ในนี้ด้วยตัวใหม่ที่สั่งมาแต่ก็ยังไม่ได้ลองอีกเหมือนกัน ลืม อันนี้เป็นมาร์คเจ้าหญิงนะมาร์คบีฮาดะ บีฮาดะอีกเหมือนกัน แล้วก็อะไรหลายๆอย่างอันนี้ถุงนี้จะเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ค่อยได้เก็บ อันนี้ก็ ลิปซ่าเป็นแป้งฝุ่น กับแป้งตลับอันนี้ยังไม่ได้ลองอีกเหมือนกันไม่ได้อะไรมาก อันนี้ก็ อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้ของขวัญวันเกิดแบรนด์ของไทยที่เขา น้องตั้มซื้อให้
น่ารักนี่เนาะ
อืมเป็นแบรนด์ไทยซูก้าคิวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออใช่ไหมว่า Sweet คิว แล้วก็อันนี้ของอีฟโรเช่ที่ได้มายังไม่ได้ลองเหมือนกัน เริ่มเยอะ ส่วนตรงนี้จะเป็นของที่จะเอามาเซลล์นะครับ อืม ไม่เกี่ยวกัน นี่ก็เป็นของที่จะเอามาเซลล์อีกเหมือนกัน ก็มีถ้าอยากได้กันแดดของชิเซโดตัวที่ไม่มีขายในไทย เตรียมตัว คือซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้ แต่คิดว่าคงใช้ไม่ทันแล้วแบบอันนี้บ้ามากเลยอะลิปบาล์มคิว แบบว่า เดือนห้าปีสองพันสิบของใหม่ทั้งนั้นเลย จริงๆมีแทรกอยู่ในนี้อีก เยอะแยะเลยแบบมีอยู่ประมาณกับสิบหลอด ซื้อมาทำไมก็ไม่รู้คือจริงๆลิปบาล์มคิวที่มันเยอะเนี่ยเพราะว่าเวลา เราจะซื้อที่มันครบ แปดพัน ใช่ไหมมันจะเหลือเศษแบบสี่ร้อยแบบว่าอีกนิดนึงอะไรเนี้ยจะครบแบบเลขเต็มๆแล้วก็ว่าเอ้ยลิปบาล์มไปละกันลิปบาล์มไปละกันอะไรเงี้ย ก็เลยจะมีลิปบาล์มไปสิบหลอด
มันก็เลยมีอยู่ประมาณร้อยหลอด
ประมาณนั้น
อืม
แต่ก็ไม่ได้ใช้ คือต้องแบบใช้แทนเจลหล่อลื่นนะมันถึงจะหมดเร็วนะนี่จะเป็นของที่เอามาแจก ก็ของแจกเองเหมือนกัน แต่ก็ยังแจกไม่หมดกะว่าเซลล์ครั้งนี้จะแจกให้หมดเลย นี่ก็เป็นของแจกอีกเหมือนกันเป็นพวก sampling size อะไรที่ได้มา ไม่กะขายนะครับกะแจก อะไร นี่ก็เป็นพวก sampling ที่เวลาสั่งของมาแล้วจะได้อย่างเงี้ยมา สั่งลังเลย ก็ไม่รู้จะเก็บไปทำไมเหมือนกัน อันนี้เป็น อ๋ออันนี้เป็นของ อี ทู ดี อันนี้เป็น บี บี ตัวใหม่ของเขา อันนี้คือเขาให้มา บี บี อันใหม่มันจะมีอยู่สามเบอร์ เบอร์ที่เราใช้ได้คือเบอร์ที่เป็นศูนย์สามจะเป็นเบอร์ที่เข้มที่สุดมันจะดูธรรมชาติกับเรามาก มันจะทำให้ผิวมันแบบสร้างผิวใหม่เลยส่วนนี้ โอ ทู ไว้ ลองแล้วก็เก็บไว้ก่อนยังไม่มีเวลาทำรีวิวนะครับ แล้วก็มีอะไรกันรู้สึกเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
รู้สึกว่าจะเริ่มหมดแล้วล่ะ จริงๆก็ไม่ต้องคุยเยอะขนาดนั้นหรอก
ไม่ มีทางนี้อีก อ่าอันนี้จะเป็นกล่องเกาหลีนะครับกล่องเกาหลีที่อยู่ในนี้
อืม
เป็นแบรนด์เกาหลีทั้งหมด แบบว่า Skin Food Nature Republic บาร์บี้พัท อันนี้ซื้อจากเกาหลีก็
อ๋อนี่ไง
อืม
มันก็เป็นเหตุให้เสียตังค์อะเนอะพวกอะไรแบบเล็กๆนะหลากส
น่ารักใช่ไหม ซื้อมา
ี
ซื้อมาทำไมไม่รู้
เออมันก็จะไม่ได้ใช้ซื้อมาเก็บ
โอ้ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับที่เหลือก็จะเป็นพวก ทีวีเกม เอ สาม จะอยู่ในนี้ ประมาณนั้นแหละ
อืม
อืมแผ่นเกมแผ่นแท้แผ่นก๊อปมีทุกสิ่งอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะรู้สึกว่า ทำไมเวลาเราหายไปไหนหมด เหนื่อย <sighs> นี่แหละครับแต่ก็ตั้งใจเอาไว้ว่าจะพยายามให้มันหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆจะไม่ค่อยซื้อเพิ่มเพราะว่าตอนนี้มีเป้าหมายในชีวิตใหม่แล้ว ซึ่งมันต้องใช้เงินเยอะพอดูก็ นะ จะพยายาม
ซึ่งเป้าหมายมันก็คืออย่างเงี้ย
คือ <laughs> จะไปจะไปเรียนต่อนะครับประมาณแบบว่า แต่มันเขาจะ require แบบว่าเออพื้นฐานว่าเฮ้ยจะต้องคุณจะต้องจบ สายวิทย์มาต้องอะไรมาซึ่งไม่ได้จบไง เลยต้องเหมือนแบบ คงต้องพยายามนิดนึงอาจจะต้องทำ portfolio เสนอเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อาจจะต้องสอบระดับใหม่อะไรเงี้ยก็เลยเออต้องทำการบ้านเยอะนิดนึง แล้วก็หวังว่าจะได้เรียนเพราะอยากเรียนมากนะครับผมหวังว่าฝรั่งเขาคงจะใจดีให้เราเรียนเนาะ โอเค วันนี้ห้องปูเป้ก็เป็นห้องเล็กๆอะครับไม่ค่อยมีของอะไรมากเท่าไหร่ พูดน่าหมั่นไส้ว่ะเนาะเออ แล้วก็แบบวันนี้แหละครับ ก็เป็นห้องที่ทำให้มีความสุข นะ แค่นอนไปเนี่ยแบบของใต้เตียงมันก็จะออสโมซิสขึ้นมา
อืม
เราก็จะสวยกันเอง โดยที่ไม่ต้องทาอะไรประมาณนั้นแหละ กี่นาทีแล้วครับ น่าจะนานแล้ว
จะครบละ
โอเค ยังไงวันนี้ก็ แค่นี้ละกันเนาะบ๊ายบายครับ